สวัสดีครับผมบีนะครับจากร้าน SaleBike Rama2นะครับวันนี้ขออนุญาตมาจัดให้ตามคำเรียกร้องเลยนะครับที่บอกว่าถามหาเข้ามาเยอะมากๆนะครับวันนี้เข้าประจำการเรียบร้อยแล้วกับเจ้าตัว Honda CBR 650F นะครับตัวนี้รถจดทะเบียนปี 2017 ครับรถสวยพร้อมใช้งานของแต่งเรียกว่าพร้อมลุยจริงๆนะครับก็รายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมเป็นไงเดี๋ยวเราดูในคลิปเต็มนะผมแต่ก่อนอื่นเช่นเคยนะครับฝากกด subscribe กดแชร์และกดไลค์กำลังใจให้ด้วยพร้อมแล้วไปดูรีวิวรถเต็มๆกันดีกว่าครับ
One day, yeah. I'm looking for answers, slipping through the ocean sand. Wish you can take me back. You're standing there with arms wide open. Where it all began.
โอเคครับผมแต่เรามาดูรีวิวรถแบบใกล้ๆกันบ้างนะครับพร้อมเจาะลึกสภาพของแต่งและเลขไมล์กันบ้างนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์ก่อนเลยครับตัวนี้นะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับตัวนี้เลขไมล์นะครับผมวิ่งมาไม่เยอะไม่น้อยนะครับตัวนี้วิ่งมาเพียงแค่ 15,000 กิโลนะครับรถพร้อมใช้สุดๆเลยคันนี้มาพร้อมกับกุญแจถึง2ดอกครับคู่มือ book service ตัวนี้มีมาให้ครบเลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวไปดูของแต่งกันบ้างดีกว่าว่าของแต่งที่ให้ติดรถเนี่ยมีอะไรมาบ้างนะครับเริ่มต้นที่ด้านบนก่อนเลยตัวนี้เป็นกันสะบัดแต่งนะครับตัวนี้ของ Yss นะครับมาพร้อมกับขาจับตรงรุ่นของ CBR 650 กันเลยทีเดียวนะครับลายใหม่นิดนึงในส่วนของตัวถังครับตัวนี้เป็นกันรอยถังนะครับเป็นงานเพียวคาร์บอนนะครับบอกได้เลยว่าบางๆใสๆครับใช้งานกันรอยได้จริงนะครับผมลายด้านหน้ากันบ้างครับในส่วนของด้านหน้าครับตัวนี้เป็นชิวหน้าแต่งนะผมของ K2 ครับมากันถึง2ชั้นสีดำเข้ากับตัวรถดุๆนะครับบอกได้เลยว่าหล่อมากๆครับกระจกตัวนี้เป็นกระจกเดิมนะครับผมมาไล่ต่อกันอีกครับมาดูในส่วนของปั๊มบนบ้างครับตัวนี้ฝาปั๊มบนนะครับผมเป็นฝาปั๊มของ H2C นะครับเป็นของแต่งตรงรุ่นของ Honda กันเลยทีเดียวบอกได้เลยว่ามาสีดำตัดเงินหล่อๆนะครับเข้ากับรถสุดๆเลยดูในส่วนของกันล้มดีกว่าครับตัวนี้กันล้มแต่งตรงรุ่นนะครับเราเห็นว่าจะมีขาจับหูยึดตรงรุ่นเลยตัวนี้ป้องกันริ้วรอยเวลาเกิดอุบัติเหตุรถล้มนะครับไม่ว่าจะล้มหนักหรือล้มแปะตัวนี้ค่อนข้างช่วยลดไปได้เยอะเลยนะครับด้านหน้าครับดูส่วนของโช้คหน้าหลายๆคนอาจสงสัยเฮ้ยทำไมโช้คหน้าเป็น Öhlins หรอหรือว่าโช้คหน้ามันใหญ่จังจริงๆตัวนี้เป็นครอบนะครับเป็นตัวเสริมเข้ามาเป็นชุดครอบหลอกนะครับผมเป็นลาย Öhlins นะครับเป็นโช้คหน้าแบบ upside นะครับตัวนี้ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะครับ จริงๆ คือโช้คเดิมนั่นแหละที่ครอบมานะครับ ดูการ์ดหม้อน้ำครับ ตัวนี้เป็นการ์ดหม้อน้ำแต่งนะครับ ตรงรุ่นของ CBR 650F เช่นกันครับป้องกันหินกระเด็นนะครับโดนหม้อน้ำเวลาเดินทางออกทริปไกลๆนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า ตัวนี้นะครับท้ายหลังแต่งนะครับ ตัวนี้เป็นท้ายแบบพับได้นะครับ ตัวนี้ท้ายสั้นตรงรุ่นเช่นกัน พับได้ครับ เวลาเข้าด่านก็แนะนำให้กางออกมานะครับ ผมมาดูในส่วนของท่อครับ ท่อตัวนี้เป็นท่อแต่งนะครับของ PR2 ครับ มาพร้อมกับสลิปออน 3 นิ้ว รับประกันความลั่นเสียงเร้าใจแน่นอนนะครับผมยางหน้าหลังไม่ต้องพูดถึงครับ ยางหน้าหลังของไมตัสนะครับ ใหม่ๆพร้อมออกทริปพร้อมสาดโค้งกันเลยทีเดียว ก็สำหรับใครที่หารถรุ่นนี้อยู่ก็สนใจติดต่อเข้ามาได้เลย เดี๋ยวไปฟังคลิปเสียงเครื่องยนต์ด้านนอกดีกว่าครับ พร้อม test ระบบต่างๆของตัวรถด้วยนะครับว่าพร้อมใช้แค่ไหนนะครับ และท่อมันจะลั่นเร้าใจอย่างที่ผมพูดไว้หรือเปล่า พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับ
โอเคครับเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กับเสียงท่อกันนะครับผมพร้อม test ระบบไฟต่างๆของตัวรถกันด้วยนะครับ ขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงนะครับผม จบครับสตาร์ทจึงเดียวติดครับระบบไฟติดครบรอบคันนะครับ สีสวยไร้ตำหนินะครับ พร้อมใช้สุดๆเลย ครอบโช้คหน้ามาหล่อๆครับตัวนี้ เครื่องเงียบๆนะครับผมขออนุญาตหมุนท่อนะครับ เงียบๆครับท่อลั่นๆเลย ไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยวแบบฝังนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ป้ายทะเบียนพับกลางออกมาได้ครับ ยางหน้าหลังก็เหลือพร้อมใช้สุดๆเลยทีเดียว ไฟเลี้ยวหน้าแต่งเช่นกันนะครับ ตัวนี้ กาดหม้อน้ำแต่งครับ เดี๋ยวฟังเสียงท่อกันชัดอีกทีนะครับผมขออนุญาตเบิ้ลเครื่องนะครับ เสียงลั่นๆครับสนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวรถนะครับผมวันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นมาแจ้งนะผมสำหรับท่านที่ออกรถกับทางร้านเราเซลไบนะผมของแถมที่ท่านจะได้รับนะผมมีดังนี้เลย อย่างที่เห็นครับผมหมวกกันน็อกฟรีๆนะครับผมแบบนี้1ใบครับผมสามารถเลือกลายเลือกไซส์ได้เลย อย่างที่2ครับโปรโมชั่นแถมน้ำมันเต็มถังครับออกรถจากเรานะครับผมแถมน้ำมันเต็มถังทุกคัน3ครับผม service รถนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คระบบให้ก่อนปล่อยรถทุกคันนะครับโอเค แล้วก็หมวกกันน็อกนะครับสำหรับท่านใดที่หมวกกันน็อกอยู่แล้วก็สามารถเลือกรับเป็นตัว stand ตั้งรถ service รถได้นะครับผมสำหรับอย่างวันนี้ก็ยังไงฝากร้านเซลไบไว้ด้วยนะครับผมร้านเรามีช่องทางการติดต่อก็ดังนี้เลยนะครับผมสนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้เลย ยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ